รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งในการติดตามเราก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับคุณฟังที่ฝากคำถามมานะครับเชิญเลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้ลงทะเบียนแสดงตัวตนซะหน่อยเพราะว่าเป็นขั้นแรกนะครับในการจะคบหากันการลงทะเบียนก็เป็นการแสดงตัวตนแล้วก็เป็นการแสดงความจริงใจในการคบหากันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเชิญนะครับฝากคำถามเข้ามาได้เลยแต่ว่าขอให้ลงทะเบียนแสดงตัวตนก่อนนะครับแล้วก็ฝากคำถามเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณต่อตระกูลเดี๋ยวช่วยลงทะเบียนด้วยนะครับคุณต่อตระกูลอยากรู้แนวโน้มของ SSSC หรือบริษัทศูนย์บริการเหล็กสยามจำกัดมหาชนแนวโน้มจะไปต่อได้ไหมครับนะครับหลังลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเรารีบจัดคิวตอบให้นะครับคุณต่อตระกูลท่านต่อมาคุณแพรพิไล9956นะครับคุณแพรพิไลอยากรู้เรื่องของแนวโน้ม ERW หรือว่า The Erawan Group จำกัดมหาชนคุณแพรพิไลมีต้นทุนอยู่ 4.54 บาท แนวต้านใกล้ๆเนี่ยจะอยู่ที่ระดับราคาประมาณเท่าไหร่จะขายได้ละครับคุณแพรพิไลเดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้นะครับสำหรับ The Erawan Group จำกัดมหาชนนะครับท่านต่อมาคุณนวพลลงทะเบียนด้วยนะครับคุณนวพลอยากรู้แนวโน้มของ PTTEP บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนอยากซื้อเนี่ยรอก่อนดีไหมหลังลงทะเบียนแล้วเราจะรีบจัดคิวตอบให้นะครับคุณนวพลท่านต่อมาคุณสมชายลงทะเบียนด้วยนะครับคุณสมชาย4359บอกว่าคุณสมชายบอกว่าซื้อกันกุลเอาไว้ต้นทุนอยู่ที่5 บาทตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะเก็บกันกุลเอาไว้หรือจะขายออกไปดีครับแล้วก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันกำลังตัดสินใจสำหรับตัว PPS มีต้นทุนอยู่ 1.40 บาท จะขายหรือว่าเก็บเอาไว้ก่อนดีนะครับคุณสมชายลงทะเบียนแล้วจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับฝากคำถามเข้ามาได้ครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับส่วนฮอตไลน์สายด่วนในการจะคุยกับเราก็ได้นะฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 นะครับคุณผู้ฟังครับเร็วๆนี้จะมีงานสัมมนาเวิร์กช็อปอย่างเข้มข้นในเรื่องหุ้นกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับทำไมต้องเป็นสัมมนาในรูปแบบของเวิร์กช็อปคุณผู้ฟังครับถ้าเกิดว่าฟังอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของเราเนี่ยรับรู้ได้ดีไม่เท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดว่าฟังด้วยคิดวิเคราะห์ทำการบ้านร่วมกันด้วยมีโอกาสซักถามมีโอกาสประเมินความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานดีหรือไม่จังหวะในการเข้าซื้อต้องดูตัวแปรอะไรดู indicator ตัวไหนในลักษณะการสัมมนาเวิร์กช็อปสัมมนาหุ้นเชิงปฏิบัติการเนี่ยก็จะทำให้การรับรู้และการเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยเป็นส่วนหนึ่งของที่มาในงานสัมมนาเวิร์กช็อปสุดเข้มข้นขีดเส้นใต้3เส้นสำหรับนักลงทุนในหุ้นมือใหม่สำหรับนักลงทุนในหุ้นมือใหม่เป็นการปูพื้นทั้งทางด้านปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางด้านเทคนิคเข้มข้น1วันเต็มๆเข้มข้น1วันเต็มๆนะครับงานนี้กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แต่บอกก่อนนะครับงานนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับงานนี้มีค่าใช้จ่ายสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0819849735 0819849735 นะครับสำหรับสัมมนาเวิร์กช็อปสุดเข้มข้นสำหรับมือใหม่ผู้สนใจในหุ้นจากทางรายการ Money Plus รายการ Money Shot นะครับงานจะมีในวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคมนี้เสาร์ 22 กรกฎาคมเดือนหน้านะครับตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.เรานำเอา 3 กูรูมาอยู่ในเวิร์กช็อปสุดเข้มข้นในวันเดียวกันนะครับเพื่อจะปูพื้นทั้งปัจจัยทางด้านพื้นฐานและปัจจัยทางด้านเทคนิคเบื้องต้นสนใจสอบถามด่วนนะครับ 0819849735 0819849735 งานจะมีในวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 22 กรกฎาคมสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ด่วนเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับไปดูช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับไปดูแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกลยุทธ์ที่ใช้ตลาดแบบนี้งัดกลยุทธ์ไหนมาใช้ดีรวมทั้งหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยด้วยผมเชิญพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยใน ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่อุ๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
ดาวโจนส์เมื่อคืน new high อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ วิ่งค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆพักนิดๆหน่อยๆแล้วก็วิ่งเดินหน้าต่อครับ
ครับ นะมันจะไปต่อได้จริงๆใช่ไหมสำหรับดาวโจนส์ครับ
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง แม้กระทั่งทรัมป์ดูจะมีปัญหาอะไรอยู่บ้างนะครับ
นั่นน่ะสิ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยเหตุผลที่ดาวโจนส์นั้นยังคงเดินหน้าต่อได้ เพราะว่าคนก็ยังคงเชื่อว่าพวก GDP เนี่ยเขาโตด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ และกลุ่มที่เป็นตัวนำตลาดจริงๆคือกลุ่มเทคโนโลยี อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจโดยตรงเลยนะครับ
ครับ
ที่เป็นตัวดันตลาดขึ้น
ก็เชื่อว่านะครับหลังจากทำ new high แล้วเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับ
ครับ มีโอกาสครับ
ถ้าดูจากถ้อยแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังขยายตัวดี
ครับ
เงินเฟ้อมีแนวโน้มขยับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
ทำให้คาดการแนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยของเฟดน่าจะเป็นยังไงต่อพี่
ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นก่อนหน้านี้ต้องย้อนนิดหนึ่งก่อนหน้าตอนที่ประชุมเฟดออกมาปุ๊บเนี่ย statement ออกมาเนี่ยบอกว่าตัวเงินเฟ้อต่ำ คนก็ไปตีความว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้น
ครับ
บอนด์ก็ยังซื้อกันต่อไปเรื่อยๆเพราะ
เพราะว่าเงินเฟ้อต่ำมันก็ไม่มีอะไรมากดดันใช่ไหม
ใช่พอเมื่อคืนออกมาบอกว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นไปแหละ
ครับ
นะครับระดับการจ้างงานก็ยังดีอยู่เศรษฐกิจก็ยังขยายตัวเพราะฉะนั้นคนก็มาตีความว่า
ครับ
ตัวดอกเบี้ยจะขึ้นค่าดอลลาร์ขึ้นคนก็จะขายพันธบัตรออกนะครับแต่ว่าที่ผมจะพูดตลอดคือผมชอบดอลลาร์ขึ้น
ครับ ชอบดอลลาร์แข็ง
ใช่ครับดอลลาร์แข็งเป็นตัวสะท้อนความเชื่อมั่นและตอนนี้ดอลลาร์แข็งเป็นตัวสะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐด้วยซึ่งเป็นคนซื้อรายใหญ่ของโลก
คือถ้าดอลลาร์แข็งตลาดหุ้นก็ดีด้วย
ใช่ครับ ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็เลยกลายเป็นมุมที่เป็นบวกกับตัวตลาดหุ้นสหรัฐเอง
นะ ครับ
หรือแม้กระทั่งกับความเชื่อมั่นของตลาดโดยผมเองก็ตามผมก็ยังมองไปในเชิงบวกครับ
ครับ พี่อุ๊ดก็ยังชอบดอลลาร์แข็งนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับแล้วถ้าดูผลพวงจากการประชุม FOMC
ครับ
ครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
นักลงทุนยังคงให้ความสนใจหรือว่าให้น้ำหนักในการติดตามทิศทางการปรับเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยสหรัฐน้ำหนักยังมีอยู่เยอะไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยจากที่ตัวประธานเฟดพูดเมื่อวานนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองนิดนึงแต่ว่าที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นเนี่ยว่าเราสนใจเรื่องอะไรอยู่แล้วเราคิดว่ายังคงมีผลอยู่ก็คือ
ครับ
flow กับตลาดเนี่ยหรือว่าเอฟเฟกที่มีผลกับตัวตลาดหุ้นเนี่ยที่คนจะกลัวว่าตัวเงินจะไหลออกเพราะว่ามีการลด
ครับ
QE ลงเนี่ยผมว่าตอนนี้มันไม่ชัด
ครับ
เพราะกำหนดเวลาเนี่ยที่บอกว่า 10,000 ล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ยยังไม่กำหนดมาแน่นอนด้วยเพราะประเด็นที่ว่ากลัวว่าฟันโฟจะหายไปเนี่ยผมว่าตอนนี้ยังไม่ต้องกลัวมาก
ครับ ครับ
เพราะว่ายังไม่มีกำหนดอะไรแล้วก็ระดับการลดของเขาเนี่ยถือว่าน้อยด้วยใช้เวลาตั้งประมาณสัก5 ปีเนี่ย
อ๋อเขาทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกังวลเลยว่าโฟจะหายไปนะครับ
หมายถึงว่าไม่ต้องกลัวว่าโฟจะไหลออกจากตลาดหุ้นเกิดใหม่กับสหรัฐหรือไงครับ
ใช่ครับไม่ต้องกลัวมากคือมีอาจจะมีบ้างเพราะดอกเบี้ยสหรัฐขึ้นอาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดต้องกังวลมาก
ครับ ถ้าโฟจะไหลกลับก็จะเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บไป
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นประเด็นที่กลัวว่าฟันโฟจะไหลออกแบบหวือหวาก็จะกังวลลดลงนะครับ
ครับ
ทีนี้ขยับไปดูยุโรปหน่อยนะการหารือรอบแรกในขั้นตอน Brexit ระหว่างอังกฤษกับ EU เมื่อวานนี้ผลเป็นไงครับพี่อุ๊ดครับ
ก็จริงๆตัวการคุยครั้งแรกคงไม่ได้มีอะไรมากเป็นการเกริ่นนำเป็นเกริ่นบอกกันเป็นการเสนอ proposal อะไรกันเพราะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ตัวเทเรซาเมย์เองไม่ใช่คนที่ได้คะแนนชนะแบบเด็ดขาดเนี่ย
ครับ
แต่ว่าขั้นตอนเองเนี่ยก็สรุปเอาว่าก็ยังคงดำเนินต่อไปใช้เวลาปีหรือ2ปีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้สะดุดพอไม่สะดุดปุ๊บคนก็ไม่ต้องกังวล
ครับ อืม
คนอาจจะกลัวอะไรที่มีการสะดุดซะมากกว่าแต่ถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามที่เคยคาดการณ์เนี่ยทุกอย่างก็โอเคแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งรัฐสภารอบ2ตัวฝรั่งเศสเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในมาครองเองก็เป็นคนที่ชนะด้วยในพรรคการเมืองเขานะครับ
ครับ
มันตัวนี้ก็ถือว่าปัจจัยเสี่ยงเรื่องการเมืองของยุโรปลดลงไปครับก็เป็น
ก็เบาใจได้
ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่ดี
เรื่องความเสี่ยงทางการเมืองทางฝั่งยุโรปก็อยู่ระดับต่ำนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นักลงทุนก็คลายความกังวลลงมาเยอะเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้แล้วเรื่องน้ำมันล่ะภาวะความกังวลต่อภาวะ oversupply ของน้ำมันล่ะตอนนี้ระดับอยู่สักขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ยังมีอยู่นะตัวราคาน้ำมันที่อยู่ต่ำกว่าระดับ 45 เหรียญเนี่ยก็เป็นตัวที่ชี้แล้วนะครับว่าภาวะ
ครับ
oversupply เนี่ยเราต้องอยู่กับเขาเนี่ยไปอีกจนถึงต้นปีหน้าเป็นอย่างเร็ว
พูดอย่างนี้แสดงว่าราคาน้ำมันขึ้นยากสิครับ
ขึ้นยากครับที่เมื่อก่อนเนี่ยนะเรามองว่า 50 ขึ้นแน่ๆถึง 55 แถวนั้นนะแต่วันนี้ผมบอกว่าเกิน
ครับ
50 ก็ยากแล้ว
ปรับมุมมองใหม่
ใช่ครับก็จะปรับมุมมองใหม่กันนิดนึงว่ามันอาจจะเกินยากแล้วเพราะว่าถ้าเกิดภาวะยังเป็นแบบนี้อยู่นะแล้วก็ตัว
ครับ
GDP ของโลกมันโตไม่ได้ทันอะไรพวกนี้เป็นตัวกดดันราคาน้ำมันแหละเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือหุ้นพวกผู้ผลิตน้ำมันต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ
ส่วนคนที่เป็นปิโตรเคมีเนี่ยถึงแม้ตัวมาจิ้นตอนนี้ยังบางๆแต่ก็มีแนวโน้มจะดีในอนาคตครับ
ครับ ครับ กรอบบนของราคาน้ำมันอาจจะถูกจำกัดไว้แถวๆ50เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
ใช่ครับ
เกินนี้ขึ้นไปได้ยาก
ผมว่ายากนะในช่วง 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าปัจจัยใหม่ๆเนี่ยที่จะหนุนราคาน้ำมันผมยังไม่เห็นเลยครับ
ครับ ครับขยับไปดูเรื่องของการประกาศหุ้นจีนที่คำนวณดัชนี
ครับ
MSCI นะครับตกลงเอฟเฟกต์เยอะไหมครับ
ครับ ก็มีผลนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุยกันมาหลายปีแล้วแล้วก็ MSCI เองก็ยังรีรอที่จะบรรจุแต่เขาเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาบอกว่าในวงการพนันหรือว่าวงการที่มีการเขาเรียกว่าพนันแบบถูกกฎหมายอ่ะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่า 50-50 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าผลเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาหุ้นจีนเข้าไปเนี่ยเห็นบอกว่ามา100กว่าตัวเกือบ200ตัวเนี่ยจะทำให้เวทในดัชนี
ครับ
MSCI Emerging Market เนี่ยเพิ่มจาก 1.8 ให้เป็น 2% แล้วถามว่าแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ
ครับ
มันก็ทำให้สินค้าที่อยู่ในดัชนี MSCI เนี่ยมันเยอะขึ้นไง
ครับ
พอเยอะขึ้นปุ๊บคู่แข่งเราก็เยอะขึ้นเพราะจำนวนสินค้ามันเยอะขึ้น
ครับ
ก็มองในประมาณนั้นนะครับแต่คราวนี้ก็ต้องไปดูว่าใครเนี่ยเมื่อเทียบกับหุ้นจีนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแต่สุดท้ายแล้ว
ครับ
ผมว่ายังไงก็ตามต้องรอดูคืนนี้ก่อน ให้เขาประกาศออกมาก่อนแล้วค่อยมาตีความกันครับ
เราดูคืนนี้นะครับว่าน้ำหนักในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
MSCI จะคำนวณหุ้นจีนเข้าไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับเรื่องของฟันโฟพี่อู๊ดสรุปหน่อยครับ
ก็ fund flow ตอนนี้นะโดยสรุปแล้วผมมองว่า fund flow ยังคงอยู่ในตลาดหุ้นไทยยังไม่ได้ไปไหนอาจจะออกจากบอลบ้างเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เนี่ยดอกเบี้ยอาจจะขึ้น
ครับ
นะครับคนอาจจะลดจากบอลคือโอกาสที่คนซื้อบอลแล้วกำไรเยอะเนี่ยจะน้อยลงในเรื่องของตลาดหุ้นผมไม่ได้กังวลมาก
ครับความกังวลไม่ต้องเยอะนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลมากเรื่องฟันโฟไหลออกนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเงินบาทที่อ่อนลงล่ะอันนี้ดีไหม
อันนี้เป็นตัวช่วยนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้ผมเขียนใน weekly เองผมก็บอกว่าเงินบาทเองตอนจากนี้ไปมันคงไม่อ่อนไปแล้วล่ะ
ดอลลาร์แข็งบาทเลยอ่อน
ใช่ครับคงไม่แข็งไปกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็ที่เราสังเกตเห็นได้อีกอย่างหนึ่งคือตัวเงินบาทหลังๆมาตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยเขาอะเกาะกลุ่มเงินเอเชียแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราฉีกแนวกันไปเลย
ครับ
บาทแข็งผิดปกติแต่ตอนนี้เราเกาะกับคนอื่นหมายความว่า
อืม
เราขึ้นลงตามดอลลาร์จริงๆแล้ว
ครับ
มันตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราเกาะกับดอลลาร์หรือเอเชียสกุลอื่นเกาะกับดอลลาร์เนี่ยทุกคนก็ถือว่าแฟร์ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ นะครับ
อันนี้ก็ถือเป็นดีกับกลุ่มส่งออกครับ
ถือว่าเป็นผลดีนะครับ
ครับ
ที่บาทกลับมาอ่อนค่าลงนะครับ
ครับ
ทีนี้เรื่องปัจจัยภายในเรื่องการเข็นผลักดันโครงการต่างๆของภาครัฐล่ะ
ครับ
จะเป็นปัจจัยบวกช่วยหนุนได้บ้างไหมครับพี่อุ๊ด
อันนี้เป็นตัวพื้นของตลาดเลยนะที่ทำให้ดัชนีของเราเนี่ยขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยงั้นตรงนี้ผมมองว่ายังมีต่อนะตอนนี้ทุกๆวันอังคารต้องมาจับตาดูว่า
ครับ
ครม.จะอนุมัติอะไร นะครับก็ผมมองว่าเป็นบวกนะเป็นปัจจัยในเชิงบวกของตลาดนะครับ
ครับ เอาละครับถ้าอย่างนั้น KTBST
ครับ
มองเทรนด์แนวโน้มหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างทั้งชั่วโมงกว่าๆที่เหลือของวันนี้แล้วก็ช่วงที่เหลือของสัปดาห์ครับพี่อุ๊ด
ครับคือผมมองว่าตลาดตอนนี้ยังเป็นเทรนด์ของ sideway แต่มันเป็นเทรนด์เป็น
ยัง sideway ต่อ
sideway up จะเห็นว่า
sideway ถึง sideway up
ใช่ครับเพราะว่า sideway ของเราจะเห็นว่าหุ้นบวกวันหนึ่งประมาณ 3.4 จุดนี่คือเรียกว่า sideway แล้วนะแต่เป็น sideway ขึ้นคือบวกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วกรอบเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ถ้ามองกรอบสั้นๆเนี่ยเรามองเนี่ยที่ประมาณสัก 1,580 ถึง 1,589 จุด
เคลื่อนไหวประมาณสัก10จุด
ใช่ครับ
กรอบด้านบนก็เต็มที่ไม่เกิน1589 1590กรอบแนวรับด้านล่างไม่น่าจะหลุด1580ลงไปได้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
1580น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าหลุดก็หลุดไม่เยอะนะ
ครับ
อันนี้เป็นกรอบวัน2วันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้ากรอบทั้งสัปดาห์ล่ะครับพี่อุ๊ด
ผมอาจจะให้กว้างขึ้นนิดนึงนะข้างล่างเนี่ยผมให้ไปถึง 1,566
1,566 จุดจะเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง
ใช่ครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็น 1,596 จุด
1,596 จุดจะเป็นกรอบแนวต้านด้านบน
ใช่ครับ
ยังไงก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้โอกาสทะลุและยืนได้ที่ 1,600 จุดน่าจะเป็นไปได้ยาก
ผมว่ายังยากอยู่นะเพราะว่า
น่าจะยาก
ยังยากอยู่ครับเพราะว่ามันต้องการแรงหนุนอะไรที่เยอะกว่านั้นนะครับถึงไปก็ไปใกล้ๆแล้วก็หยุด
ครับแน่ ครับ
นะครับ
กลยุทธ์การลงทุนจาก KTBST ในภาวะที่มองว่าตลาดน่าจะเป็นไซด์เวย์อัพเล็กๆได้
ครับ
ทำไงดีครับ
ก็ยังคงต้องเป็น selective buy คือหุ้นผมประเมินนะหุ้นจากนี้ไปเนี่ยอีกประมาณสัก1สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยคือไม่ได้ขึ้นยกแผงไม่ได้ขึ้นยกกลุ่ม
ครับ
ขึ้นแค่บางตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นตัวที่มีปัจจัยเข้ามาในเฉพาะตัวเขา
ต้องมีสตอรี่แบบไหนบ้าง
ต้องมี story อย่างเช่นกำไรจะดีมากหรือมีอะไรที่ฉีกแนวมาเลยอย่างเช่นธุรกิจของเขาเนี่ยมันดีกว่าคนอื่น นะครับหรือว่ามีได้แรงหนุนจากอื่นๆมาอย่างเช่นเป็นคนที่จะรับงานภาครัฐ
กลุ่มรับเหมา
อย่างเช่น ใช่ครับเป็นรับเหมาแล้วก็รับเหมาพวกต่อเนื่องรวมถึงกลุ่มที่เป็นพวกรับงานพวก ICT ด้วยนะ
วางระบบ ICT ด้วย
ผมว่ามันก็จะเป็นการเกาะกระแสนี้หรือแม้กระทั่งหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวอื่นขอให้เน้นนะเน้นว่าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยที่เฉพาะตัว
เป็น Selective Buy นะครับ
ใช่ครับ
เงินสดเท่าไหร่ครับพี่อุ๊ด
ตอนนี้ยังคงไว้ที่ 30% ครับ
เงินสดไว้ 30% นะครับหุ้น
ครับ
70 นะครับ
ครับ
ไปตอบคำถามคุณผู้ฟังที่รักคุณแพรพิไล
ครับ
ฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว คุณแพรพิไลมีหุ้น The เอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนต้นทุน 4 บาท 54 สตางค์แนวโน้มจะเป็นยังไงและขอแนวต้านใกล้ๆด้วยครับ
ครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดตอบคำถามตรงๆก็คือว่าถามว่าแนวโน้มยังไงเนี่ยตอนนี้ราคาหุ้นก็กำลังขึ้นมาหาจุดสูงสุดเดิมของเขาเมื่อประมาณปีที่แล้วเดือนสิงหาปีที่แล้ว
จุดสูงสุดเดิม 5 บาทกว่าป่ะพี่อุ๊ด
ประมาณ 5.30 บาทครับ
จุดสูงสุดเดิมของดีเอราวัณ 5 บาท 30 สตางค์เมื่อประมาณสักสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอถึงจุดตรงนั้นนะจุดสูงสุดเดิมเนี่ยคนก็ชอบเรียกว่าแนวต้านเนี่ย
ครับ
มันก็จะเห็นว่าวันนี้ราคาหุ้นแผ่วลงมาแล้ว นะครับเพราะว่าจุดสูงสุดของวันสองวันเนี่ยเขาอยู่ที่ 5.25 บาท
ครับ
นะครับงั้นตอนนี้ก็ถือว่าถ้าถามว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนก็คือ 5.30 บาทครับ
5 บาท 30 เป็นแนวต้านระยะสั้นๆนี้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดเดิมของดีเอราวัณเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ
ก็แนวโน้มธุรกิจเองเนี่ยเรื่องของท่องเที่ยวตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มกลับมานะผมว่าธุรกิจนี้ยังถือว่าดีโดยเฉพาะยิ่งพวกในกลุ่มที่เป็นโรงแรมที่อยู่ในประเทศนี่แหละยังดีนะครับ
ครับ แนวต้านนะครับ 5 บาท
ครับ
30 สตางค์
ครับ
5 บาท 30 สตางค์เป็นแนวต้านนะครับแต่ถ้าถามราคาที่เหมาะสมในมุมมองของ
ครับ
KTBST ดีเอราวัณเนี่ยมีราคาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ครับ
ครับเราให้ไว้ที่ 5.70 บาทครับ
ให้ไว้ที่5 บาท 70 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
เป็นราคาเหมาะสมนะครับ
ครับ
และคอมเมนต์ซื้อไหมครับ
คำแนะนำเราจะเป็นซื้ออยู่ครับ
ยังเป็นซื้ออยู่เพราะฉะนั้นคุณแพรพิไลถือต่อได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ราคาเหมาะสม5 บาท 70 สตางค์สำหรับดีเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้ขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับพี่อุ๊ดครับ
ครับ ตัวแรกนะครับจะไปอยู่ในกลุ่มเรื่องของตัวรับเหมานะครับงานรับเหมาก็วันนี้เราไปในเรื่องของเสาเข็มนะครับก็คือชื่อไพลอนนั่นเอง
ครับ ตัวนี้พี่อุ๊ดไม่เคยคุยให้เราฟังมาก่อนเลยนะ
ไม่เคยเลยนะเพราะเรา
บริษัทไพลอนจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ไฮไลท์อยู่ตรงไหนครับพี่อุ๊ด
ก็ไฮไลท์ก็คือตอนนี้งานผู้รับเหมาเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มไปสนใจงานที่รับงานต่อเนื่องคือไม่ใช่รับเหมาใหญ่ตัวเสาเข็มตรงนี้เราไปเลือกตัวขนาดไซส์เล็กลงมานิดนึง
ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องของผลการงานเองเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างดีนะตัวปี 17เนี่ยนะครับก็ยังกำไรยังโตมาสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับ
ก็ถือเป็นไฮไลท์ของตัวนี้นะครับ
แนวโน้มกำไรดีไหมครับสำหรับไพลอน
ก็ดีครับก็ถือว่าโตค่อนข้างเยอะแล้วก็ปีนี้โต30กว่าปีหน้าก็ยังคงโต30กว่าเหมือนเดิมครับ
ครับแสดงว่าจะดีชัดๆตั้งแต่ครึ่งหลังของปีนี้เป็นต้นไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาไปเกี่ยวอะไรกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสีเหลืองหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วนในการรับงานอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาเพิ่งเริ่มรับงานกันเพราะว่าการแจกงานสู่ตัวคนที่เป็น subcontract เนี่ยผมว่ายังไม่เห็นนะ
ครับ
เดี๋ยวคงรอดู
อ่า
ข่าวดีนะครับสำหรับกลุ่มในแบบนี้นะครับ
ครับ คาดหมายกำไรทั้งปีปีนี้ของไพลอนน่าจะโตสักแค่ไหนครับเนี่ย
ก็ปีนี้โต 35% นะครับมาอยู่ที่ประมาณสัก223ล้านบาทครับ
อืม แล้วปีหน้าล่ะครับ
ปีหน้าก็จะโตต่ออีกประมาณสัก 32% นะครับก็มาอยู่ที่ประมาณ300ขึ้นแตะ300ล้านบาทเลยครับ
อืม มองแนวโน้มดีทั้งปีนี้และปีหน้าต่อเนื่องด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับไพลอนจำกัดมหาชน
ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง KTBST ซื้อถือหรือขายหุ้นของไพลอนครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อไพลอนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
14.60 บาทครับ
14บาท60สตางค์
ครับ
14บาท60สตางค์เป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับไพลอนนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ประมาณ 13.20 บาทครับ
13บาท20สตางค์
ครับ
13บาท20สตางค์เป็นจุดทยอยเก็บนะครับ
ครับ
แล้วถ้าผิดทาง stop loss แถวไหนครับ
ถ้าต่ำกว่า13บาทลงไปครับ
หลุด13บาทลงมาเมื่อไหร่หลุด13บาทลงมาเมื่อไหร่ขายหนีก่อนสำหรับไพลอนนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
วันนี้ก็จะมาดูในกลุ่มที่เป็นอาหารนะครับจะเป็นตัว
ครับ
CPF นะครับหรือว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารครับ
เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนมีประเด็นเตรียมเพิ่มทุนไม่ใช่เหรอครับพี่อุ๊ด
ใช่ครับเขาก็เพิ่มทุนนะ5ต่อ1 25 บาทนะครับราคาหุ้นเองเนี่ยก็ลงมาตอบรับกับเรื่องของตัวราคาหุ้นที่จะขายเพิ่มทุนนั่นแหละ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มานิ่งๆอยู่นะครับต้องยอมรับว่า CPF บางทีเนี่ยหรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ย
ครับ
บางทีเวลาเพิ่มทุนเนี่ยก็จะมีเหตุผลเสมอนะครับซึ่ง
อ่า
CPF เองเนี่ยก็มีการขยายธุรกิจเพราะฉะนั้นก็
ครับ
น่าจะนำเงินไปในการที่จะซื้อกิจการหรือว่าในการลงทุนนะครับคงไม่ได้เอาเงินไปในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างจากนี้นะครับ
อืม พี่อุ๊ดมองว่า CPF เนี่ยราคาลงมาเยอะแล้วแต่พื้นฐานยังดีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าพื้นฐานดีนะแล้วก็พอมาดูในเรื่องผลประกอบการเองนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยกำไรเขาก็ดีนะปีที่แล้วกำไรโตมาถึงประมาณสัก
ครับ อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับ
ปีนี้อาจจะโตน้อยหน่อยเพราะว่าปีนี้อะไรแรงขับดันเรื่องของราคาจริงๆราคาสัตว์ตัวหนึ่งก็คือตัวหมูนี่แหละ
อ่า ครับ
เป็นตัวผลักดันขึ้นนะครับเพราะว่า
อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยราคาหมูนี่ขึ้นไปประมาณเยอะประมาณสักแถวๆ70เลยปีนี้ก็ถามว่าดีไหมก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็แถวๆประมาณ60กว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่ากำไรเนี่ยยังคงโตต่อแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตเหมือนปีที่แล้ว
ครับ อืม ครับ คาดการกำไรสุทธิปีนี้ของ CPF ประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับถ้าเป็นกำไรที่ไม่รวมรายการพิเศษนะก็อยู่ประมาณสัก 13,000 ล้านบาทนะครับก็ลดลงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดรวมกำไรพิเศษพวกขายนู่นขายนี่ออกไปเนี่ยกำไรจะโตประมาณสัก
อืม ครับ
2% กว่าๆนะครับปีที่แล้วเนี่ยโต
อืม
33 ปีนี้โต 2% กว่าๆครับ
ครับ อาจจะโตน้อยกว่าปีที่แล้วแต่ยังดีอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง KTBST ซื้อถือหรือขายหุ้นของ CPF ครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อ CPF นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
37 บาทครับ
ราคาเป้าหมาย37บาท
ครับ
ราคาเป้าหมาย37บาทนะครับ
ครับ
ทยอยเก็บได้เท่าไหร่ครับ
24.90 บาทถึง25 บาทครับ
24บาท90ถึง25บาททยอยเก็บได้สำหรับ CPF นะครับ
ครับ
ผิดทาง Stop Loss แถวไหนครับ
ถ้าต่ำกว่า 24.40 บาทครับ
หลุด24บาท40ลงมาเมื่อไหร่ ถ้าหลุด 24 บาท 40 สตางค์ลงมาเมื่อไหร่ขายหนีออกมาก่อนนะครับ
ครับ
นี่คือ 2 หุ้นเด่นจากทาง KTBST ประจำสัปดาห์นี้ก็คือไพลอนจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 14 บาท 60 สตางค์และ CPF เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 37 บาทนะครับ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับพี่อุ๊ด
ก็เดี๋ยวขอฝาก Facebook ไว้ก็แล้วกันนะครับก็คือจะเป็นของเรานะครับ
ครับ
KTBST นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของสัมมนาของทางผมเองเนี่ยก็จะมี 24 ครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วก็
ครับ
จะเป็น 27 ที่ Money Channel นะครับก็ลองไปตามกันได้ครับ
มี 24 กับ 27 พี่อู๊ดขึ้นเวทีนะครับใครเป็นแฟนๆพี่อู๊ดก็เชิญติดตามได้เลย
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มเนื้อหอม <laughs> นะครับเป็นนักวิเคราะห์ระดับคุณภาพเลยนะฮะ
<laughs> ผมไม่ขนาดนั้นครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็เดินสายให้ความรู้อย่างทั่วถึงเลยนะครับเอาละครับเป็นกำลังใจให้พี่อู๊ดวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่อู๊ดครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะครับให้เกียรติมาคุยมาให้ความรู้มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณบลจ.ทาลิสเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับบลจ.ทาลิส 020150222 020150222 นะครับส่วนช่วงนี้ครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน